ศูนย์ขึ้นมาเพื่อจะ เวลาเราเกิดปัญหาหรือเรามีอะไรศูนย์นี้ก็จะคอยช่วยเหลือ นะครับทุกครั้งก็ตั้งแต่ตอนปีที่แล้วแล้วนะครับไม่ว่าจะสถานการณ์น้ำท่วมนะครับศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันก็จะเข้าไปดูแลนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยทางท่านประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีก็ดูแลอยู่และอันนี้ก็เป็นโครงการอันหนึ่งนะครับที่ทางศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันก็นึกถึงนะนึกถึงอสมพวกเรา นะครับอสมพวกเราวันนี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกในส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดขอบคุณอสม วันนี้ที่เรามาวันนี้เรามาขอบคุณ เรามาขอบคุณเราก็มีถุงน้ำใจถุงขอบคุณมานะครับถึงยังพี่น้องอสมทุกท่านนะครับที่ทุกท่านวันนี้ ช่วยกัน นะครับช่วยกันจนแบบว่าวันนี้สถานการณ์โคราชเราเนี่ยสามารถที่จะ ควบคุมได้ นะครับพวกท่านถือเป็นด่านหน้า นะครับเป็นด่านหน้าที่จะต้องต่อสู้กับโควิดมาตลอดฉะนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อยนะครับผม ครับ ตอนนี้ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเนี่ยก็เลยจัดฟ้าทลายโจรไว้ในถุงน้ำใจด้วยแต่ เดี๋ยวนี้หายาก เราก็เลยมีโครงการจัด ต้นกล้าฟ้าทลายโจรไม่ทราบวันนี้ใครเคยไปปลูกกับผมเปล่าไม่รู้ต้นกล้าฟ้าทลายโจรที่เราแจกจ่ายไปให้เอาไปปลูกไว้ก็ใช้เวลาประมาณสักสามเดือนเก้าสิบวันพอโตขึ้นปุ๊บก็เอาใบ ที่แก่แล้วเนี่ยไปตากแดด แล้วก็สามารถเอาไปต้มน้ำทานได้ นะครับในนี้เราก็เลยจัดมีฟ้าทลายโจรมาหนึ่งชุดอันอันหนึ่งของทางศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับที่สร้างโดยจัดตั้งขึ้นมาโดยท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเราก็เป็นศูนย์ที่ จะคอยเป็นผู้ประสานงานแล้วก็คอยช่วยเหลือ นะครับพี่น้องประชาชนยามที่เรามีสถานการณ์คับขันอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มมีสถานการณ์โควิด นะครับอย่างที่ทราบนะครับว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็รุนแรงปีที่แล้วก็เริ่มในประเทศไทยพอตั้งศูนย์มาเราก็แจก อาหารร่วมมือกับครัวหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่มาทำอาหารแจก แล้วก็ทำแมสแจกนะครับ ที่เป็นสีส้มๆนะครับเนี่ยพี่เนี่ยยังใส่อยู่เลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ท่านเทวัญนะคะ รวมทั้งพี่อุทัยหรือว่าพี่สสสจทุกท่านนะคะ ที่มาให้เกียรติในวันนี้ในตำบลหนองจะบกนะคะ รู้สึกยินดีอย่างยิ่งมากค่ะ แล้วก็อสมของเรานี่ ขอขอบคุณ พรรคชาติพัฒนานะคะ เรา คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะคะ